ยงมา
อยากจะมีเรื่องเกี่ยวแค่ห้าตอนคู่กับเยี่ยตาคู่กับยายเป็นคนฉันก็หัวแรงตายเรื่องตัวเล็กคงไม่เคยไม่ได้สมัยที่แต่ใจ
เสียงมา สเต็ปดำดงหนึ่งสเต็ป
หยุด จัดการเองจัดการให้เอง ปีพาดอ้วนๆเนี่ยเดี๋ยวรู้จัดการให้เอง หยุด โอ้ไม่ได้ อันนี้บ้านเขา เอามาว่า ขอเถียงหน่อย
เออ
แก่มากทุกคน
ดำดงจ๋า รู้สึกว่าอัมพวาเนี่ยเสียงจะน้อยกว่าบางนมโคที่เราเล่นล่าสุดนะ
ว่า
เขาจะสู้ได้หรือเปล่า
ทุกคน เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ทุกคน กรีดดังๆเลยนะ นายขอเสียงเอาพวกเลย ไม่
ใช้ได้แจ๋ว
เก่งมากทุกคนให้ค่าจ้าง
อ่ะสวัสดีด้านซ้ายหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมด้านซ้ายหน่อย สวัสดีด้านขวาหน่อยจ้า สวัสดีตรงกลางหน่อย ด้านหลังอีกที
เพื่อ ลิเกด้วยกันจะเพื่ออะไร หนูถวยไหม ถูกต้องถ้าไม่ถวยก็ไม่มีแฟนแล้ว หยอกหยอกหยอกทุกคน นู่นนู่นคนนู้นหน่อยเห็นไหมนู่น หล่อไหม อ๋อไม่มีแฟนแล้ว อ๋อมีแฟนแล้วหนูมัน นู่นนั่นน่ะ โอ้ยทุกคน หนูเขินเป็น แม่ที่แต่งลิเกหรือเปล่า ใช่ไหม แม่เป็นเจ้าภาพหรือเปล่า ถูกไหม ดีแล้วล่ะ
เออ
เห็นเขาแต่งคือลิเกเดินเข้าหนังไง นึกว่าใครปิดวิก ดีแล้วไม่ทำดีที่สุดแล้ว โอเค แต่ตอนนี้หนูเป็นแบบนี้ก็ไม่แปลกแล้ว หยอกหยอกโอเค I love you ไปนั่งดูดีๆยืนก็เมื่อยแล้วน่ะ <laughs> ไปหาแฟนดีกว่าไปหาแฟนดีกว่า
แฟนชื่ออะไรจ๊ะ
เฮ้ย หยุด หยุดห้ามพูด คนนี้คนนี้ก็พอคนนี้ก็พอ โอ้โห I love นะ โอเค
จะไปหาแฟนเหรอจ๊ะ
ไปหาแฟนดีกว่า
ถ้าจะไปต้องไปแบบไม่ธรรมดา
โอ้ยเรื่องเยอะ